สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่ผมในรายการ TIZOLIAN นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหารองเท้าทั้งหมดในเกมกันนะครับผม รองเท้าทั้งหมดในเกมนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบแปด ชิ้นด้วยกันนะครับผม ก็จะมีชิ้นไหนบ้างเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เรามาอยู่ในส่วนของ การหาก่อนนะครับผม มันจะมีอยู่สองประเภทนะครับ คือ craft เอาแล้วก็หาเองนะครับผม เรามาดูกันที่หาเองก่อนนะครับผม ชิ้นแรกนะครับผมเป็น Dune Rider Boot นะครับผม ก็ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับผมทำให้ผู้เล่นเนี่ยวิ่งได้ความเร็วอยู่ที่ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเลยนะครับ แต่ถ้ารองเท้านี้อยู่ที่ผืนทะเลทรายนะครับผมจะสามารถ วิ่งได้เร็วสูงสุด ห้าสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนวิธีการหานะครับผมก็สามารถ หาได้จากการเปิดกล่อง Sandstone Chest จากไบโอมทะเลทรายเลยนะครับผม หรือถ้าจะตกปลานะครับผมก็ สามารถหาจากกล่อง Oasis Crate หรือ Mirage Crate ได้เลยนะครับผม ซึ่งเปอร์เซ็นต์การ drop จะอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Flame Waker Boot นะครับผม รองเท้านี้นะครับเมื่อเราเคลื่อนที่นะครับก็จะ เป็นไฟนะครับผม ไฟก็จะเคลื่อนที่ตามเรานะครับผม ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากแค่เน้นสวยเฉยๆนะครับผม ส่วนวิธีการหาก็หาได้จากการตกปลานะครับผม เป็นกล่อง Hellstone Crate แล้วก็ Obsidian Crate นะครับผม ซึ่งเปอร์เซ็นต์การ drop นะครับก็จะอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็น Flower Boot นะครับผม เมื่อเราเคลื่อนที่นะครับผม ในผืนหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ดอกไม้ก็จะโตตามเรานะครับผม นี่ผมขุดให้ดูนะครับ ขุดแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ส่วนวิธีการหานะครับผมก็หาได้จากการเปิดกล่อง Ivy Chest ใน ไบโอม Jungle เลยนะครับผม หรือถ้าจะตกปลาหานะครับ ก็สามารถหาได้จาก Bramble Crate แล้วก็ Jungle Crate นะครับผม เปอร์เซ็นต์การ drop ก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Fury Boot นะครับผม ก็เป็นรองเท้าวิ่งนะครับผม แต่เอฟเฟกต์จะไม่เหมือนรองเท้าวิ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของหิมะนะครับผม ก็ทำความเร็วตามรองเท้าวิ่งปกติเลยนะ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ส่วนวิธีการหานะครับ สามารถหาได้จากการเปิดกล่อง Frozen Chest ในไบโอมหิมะเลยนะครับผม หรือถ้าอยากจะตกปลาหานะครับ ก็ เป็น Frozen Crate แล้วก็ Boreal Crate นะครับผม เปอร์เซ็นต์การ drop ก็จะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Hermes Boot นะครับผม ก็เป็นรองเท้าวิ่ง เหมือนกันนะครับผม ทำความเร็วตามปกติเลย สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งธรรมดานะครับผม เอฟเฟกต์ก็เป็นรองเท้าวิ่งแบบดั้งเดิมของเกมเลยนะครับผม ส่วนวิธีการหารองเท้านี้นะครับ ก็หาได้จากการเปิดกล่องทองใน Underground เลยนะครับผม หรือกล่องทองในถ้ำต่างๆครับ เป็นกล่องทองแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Ice Skate นะครับผม เป็นรองเท้าที่สามารถยืนบนน้ำแข็งได้นะครับ จริงๆเราก็ยืนบนน้ำแข็งได้นะครับ แต่อันนี้คือ มันจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ Mobility ที่ดีมากเลยนะครับผม จะไม่สไลด์เหมือนตอนไม่ได้ใส่นะครับผม แล้วก็เวลาเรากระโดดทับน้ำแข็งอ่อนนะครับ มันก็จะไม่แตกด้วยนะครับผม ส่วนวิธีการหานะครับก็ หาได้จากการเปิดกล่อง Frozen Chest แบบนี้เลยนะครับ ที่ไบโอมหิมะนะครับ หรือถ้าจะตกปลาหานะครับ ก็หาได้จาก Frozen Crate หรือ Boreal Crate เลยนะครับผม เปอร์เซ็นต์การ drop ก็จะเท่าๆ Fury Boot เลยนะครับผม สิบหกจุด หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Rocket Boots นะครับผม เป็น รองเท้าบินสูง พอประมาณนะครับผม ไม่สูงมากนะครับ เวลาบินก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟอย่างนี้เลยนะครับผม ส่วนวิธีการหานะครับผมก็ สามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี Goblin Tinkerer เลยนะครับผม ในราคา ห้า เหรียญทองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Sailfish Boot นะครับผม ก็เป็นรองเท้าวิ่งปกติเลยนะครับ แต่เอฟเฟกต์จะไม่เหมือนรองเท้าวิ่งอื่นๆนะครับผม ก็จะเป็นเอฟเฟกต์รอบตัวเลยนะครับ ความเร็วก็ เหมือน รองเท้าวิ่งธรรมดาทั่วไปเลยนะครับผม สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง วิธีการหานะครับผมก็จะหาได้จากการตกปลานะครับผม คือการเปิด crate นะครับผม เป็น ถ้าเป็น Wooden Crate นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Pure Wood Crate ก็จะอยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Mithril Crate นะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Iron Crate นะครับผม ก็จะอยู่ที่ สี่จุด สองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Water Walking Boot นะครับผม ก็เป็นรองเท้ายืนบนน้ำได้นะครับผม เนี่ยผมเราสามารถยืนบนน้ำได้นะครับ ส่วนวิธีการหานะครับผมสามารถหาได้จากการเปิดกล่อง Water Chest ในไบโอมหาสมุทรเลย หรือว่าตามแหล่งน้ำที่มีน้ำเยอะๆทั่วไปเลยนะครับผม แต่ถ้าอยากจะตกปลาหานะครับผมก็สามารถหาได้จากกล่อง Ocean Crate แล้วก็ Seaside Crate นะครับผม เปอร์เซ็นต์การ drop ก็จะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูที่เป็นการ craft ดูบ้างนะครับผม ชิ้นแรกของการ craft นะครับก็จะเป็น Amphibian Boot นะครับผม เป็นรองเท้าวิ่งนะครับผม แล้วก็กระโดดสูงนิดนึงนะครับผม ส่วนวิธีการหา Amphibian Boot นะครับผม ก็สามารถนำ Sailfish Boot กับ Frog Leg มาผสมกันที่ Tinkerer Workshop เลยนะครับผม ก็จะได้เป็น Amphibian Boot นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Spectre Boot นะครับผม ก็จะเป็นรองเท้าวิ่งผสมกับรองเท้าบินนะครับ ความเร็วนะครับก็เหมือนรองเท้าวิ่งปกติทั่วไปเลยนะครับ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนวิธีการ craft นะครับผมก็จะใช้เป็น Rocket Boots กับ Hermes Boot นะครับผมในการ craft หรือถ้าเป็นในกรณีรองเท้าวิ่งอื่นๆนะครับ ก็จะมี Dune Rider Fury แล้วก็ Sailfish นะครับผม ก็มันมี craft การ craft อยู่ สี่ วิธีนะครับผม สามารถใช้ Rocket Boot กับรองเท้าวิ่งอื่นๆ ในการ craft ได้เหมือนกันเลยนะครับผม ก็จะได้เป็น Spectre Boot นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น Fairy Boots นะครับผม ก็จะเป็นรองเท้าวิ่งเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เป็นรองเท้าบินเหมือนกัน เหมือน Spectre Boot เลยนะครับผม แล้วก็เวลาเมื่อเราเดินในผืนหญ้าพวกนี้นะครับ ดอกไม้ก็จะเกิดนะครับผม เป็น เป็นในส่วนหนึ่งของความสามารถของ Flower Boots นะครับผม ส่วนวิธีการ craft นะครับผมก็จะใช้เป็น Spectre Boot แล้วก็ Flower Boots นะครับผม craft ที่ Tinkerer Workshop เลยนะครับ ก็จะได้เป็น Fairy Boot นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Obsidian Water Walking Boot นะครับผม ก็เป็นรองเท้ายืนบนน้ำนะครับผม แล้วก็ทนบล็อกไฟได้ด้วยนะครับผม นี่เป็นบล็อก Hellstone นะครับ นี่นะครับผม ส่วนวิธีการ craft นะผมก็จะใช้เป็น Water Walking Boot นะครับ แล้วก็ Obsidian Skull นะครับผม ก็ craft ได้ที่ Tinkerer Workshop เลยนะครับผมก็จะได้เป็น Obsidian Water Walking Boot นะครับ ชื่อยาวไปไหนนะครับ ส่วนวิธีการ craft Obsidian Skull นะครับผมก็จะใช้เป็น Obsidian ยี่สิบ ชิ้นนะครับผม craft ที่เตาเผาเลยนะครับ ก็จะได้ Obsidian Skull นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Lava Wader นะครับผม เป็นรองเท้าที่เดินบนน้ำได้ ทนบล็อกไฟได้ แล้วก็ทนลาวาได้ เจ็ด วินาทีนะครับผม แล้วก็ลดความเสียหายจากการโดนลาวาด้วยนะครับผม ส่วนวิธีการ craft นะครับ ผมก็จะขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าวิธีการ craft มันเยอะมากนะครับ มีตั้ง ห้า วิธีเลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยในความไม่สะดวกที่ผมจะนำมาพูดนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น Hellfire Treat นะครับผม ก็จะเป็นรองเท้าบินได้นะครับผม รองเท้าวิ่งด้วยนะครับผม ก็เมื่อเราเดินเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟตามหลังเราด้วยนะครับผม ส่วนวิธีการ craft นะครับก็จะใช้เป็น Spectre Boot แล้วก็ Flame Breaker Boots นะครับผม สามารถ craft ได้ที่ Tinkerer Workshop เลยนะครับผม ก็จะได้เป็น Hellfire Treat นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Lightning Boots นะครับผม ก็จะเป็นรองเท้าบินนะครับผม แล้วก็รองเท้าวิ่ง วิ่งเร็วมากนะครับผม ก็ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผม และรองเท้านี้นะครับก็จะสามารถเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของตัวผู้เล่นนะครับผม แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนวิธีการ craft นะครับผมก็จะใช้เป็น Spectre Boot Anklet of the Wild แล้วก็ Anklet นะครับผม Anklet of the Wild นะครับก็สามารถหาได้จากกล่อง Ivy Chest ในถ้ำของป่า jungle เลยนะครับผม ส่วน Anklet นะครับผมก็จะสามารถหาเปิดกล่องธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ เมื่อเรานำสามอย่างนี้มารวมกันที่ Tinkerer Workshop นะครับก็จะได้เป็น Lightning Boot นะครับผม ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็น Frostspark Boot นะครับผม ก็จะเป็นรองเท้าบินได้ แล้วก็วิ่งได้นะครับผม แล้วก็เมื่อเราอยู่ที่ที่เป็นน้ำแข็งนะครับ เราก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างดีนะครับผม แล้วก็ไม่สไลด์ด้วยนะครับ และมันก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของผู้เล่น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนวิธีการ craft นะครับผมก็จะใช้เป็น Lightning Boots แล้วก็ Ice Skate นะครับผม มา craft ที่ Tinkerer Workshop นะครับก็จะได้เป็น Frost Spark Boots นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นรองเท้าที่ดีสุดในเกมตอนนี้นะครับผมเป็น Terra Spark Boot นะครับผม ก็เมื่อใส่แล้วเนี่ยเราก็จะมี stack ครบเลยนะครับผมทั้งบิน ทั้งบินนะครับ ทั้งวิ่งนะครับผม แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของผู้เล่น แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถยืนบนน้ำได้นะครับผม ทนบล็อกไฟ ทนลาวา เจ็ด วินะครับผม แล้วก็ลดความเสียหายจากการโดนลาวาด้วยนะครับผม ส่วนวิธีการ craft นะครับผมก็จะใช้เป็น Frost Spark Boot แล้วก็ Lava Wader นะครับผม craft ที่ Tinkerer Workshop นะครับก็จะได้ Terra Spark Boot นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ